I just wanna PEN FAN YOU ได้บ่ ได้บ่น้อ แม่แก้มเปิ้นวันเดินอยู่บนหาดทราย เป็นลูกสาวไผคือมางามแท้ลา หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา ไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจ สวัสดีครับ คุณตาสารทิศขอ cover เพลงโดดิดงของสิงโตนำโชคด้วยคนนะ I just wanna PEN FAN YOU ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเปิ้นวันละเดินผู้บนหาดทราย เป็นลูกสาวไผคือมางามแท้ลา หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา ไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพ ตามโต๊ะตามตรง องค์ลงองค์มงละว่าเป็นนางสาวไทย ถ้าได้แต่งงานอยากให้มีลูกชาย คงหล่อลายลาย เพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna PEN FAN YOU ได้บ่ โอละนอรูปบ่ลอแขนบ่ฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจไอ้มันเรียกร้อง ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดง ดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงโทลงทง โดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมง ลงโทลงทง โดดีดงลาดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรง ลงโทลงทง โดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมง ลงโทลงทง รูปหล่ออย่างพี่อันนี้ก็ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านบ้าน สเปคฝรั่ง ไอ้ผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำ มีงานประจำขับเจสกีห่วงยงห่วงยางก็พอให้มีให้เศร้า ถ้าถูกใจเอาอายกให้ฟรีๆกระดานโตคือดินเซิร์ฟก็มีไอ้ให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้อ้ายนั้นถูกใจ I just wanna PEN FAN YOU ได้บ่ ได้บ่ โดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงทงลงทง โดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมงเทงโมเทงมง โดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงทลงทง โดดีดงละมาเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมงเทงโมเทงมง I just wanna PEN FAN YOU ได้บ่ ได้บ่ โดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงทะลงทงโดดีดงฮ่าฮ่าดำดำ สวัสดีครับ กำลังซ้อมเพลงโดดีดงของสิงโตนำโชคครับ คุณตาสารทิศขอ cover เพลงนี้ด้วยคนนะครับ I just wanna PEN FAN YOU DAI BOR ได้บ่นอ แม่แก้มเปิ้นวันเดินอยู่บนหาดทรายเป็นลูกสาวไผคือมางามแท้ลา หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์ลงองค์มงว่าแม่งามสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากมีลูกชายคงหล่อลายลายเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna PEN FAN YOU DAI BOR โอละนอลูกบอลอแขนเป็นฟอได้บอนอนอ Baby I love you หัวใจไอ้มันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดง ดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงทลงทง โดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงลงทลงทงโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงทลงทงโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมง รูปหล่ออย่างพี่